เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Channel Rune Codex กันอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้เราจะมากันที่เกมใหม่ล่าสุดนะ ยมอย่าง Cyberpunk เป็น Day one Edition นะ
Let's do this.
Day one Edition เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นแบบปักนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูอีก ก็ อธิบายนะครับ มันเป็นมันเป็นตราของแก๊งในเกมนะครับ เป็นเป็นพวก faction ในเกมนะ ด้านหลังก็จะมีอธิบายว่า ส่วนตัว packaging นะครับ packaging อย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันก็จะเป็น เป็นหุ้มกล่องกระดาษมา ครับเนี่ยครับ จะไม่ใช่กล่องเกม กล่องเกมจะอยู่ข้างในอีกทีนึง ตรงนี้มันน่าจะเป็น map เป็นแผนที่ แต่ผมลอง ให้ดูหน้าปกชัดๆนะครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เป็นเวอร์ชัน PS4 นะครับ จะเงาเงาสะท้อนแสงนิดนึง เปิดออกมา กล่องเกมนะครับ กล่องหุ้ม ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น โอ้ นี่ครับ อยู่ในกล่อง ดูทีละอย่างเนาะ นี่น่าจะเป็น art book นะ แต่เป็นเวอร์ชันขาวดำนะ นะครับ เวอร์ชันขาวดำ เป็นหลังเสื้อของตัวเอกนะ World map นะครับ เหมือนใน The Witcher นะครับ World map อันเท่าบ้านนะครับ เขาบอกว่า World ของ ไหนข้างบนวะ อันนี้นี่ เขาบอกว่า World ของ Cyberpunk เนี้ย ใหญ่ที่สุดเท่าที่เกมบนโลกนี้เคยทำมา ใหญ่กว่า จี ที เอ ใหญ่กว่า Witcher เราค่อยไปสัมผัสกันในเกมนะครับ ใหญ่ขนาด ด้านหลังมีอะไรเนี่ย อ๋อ เหมือน <laughs> เหมือนแผนที่ของจริงครับ ด้านหลังก็จะมีตราประทับ จำเมือง เดี๋ยวว่ะ ซี ดี Projekt Red ผู้ใส่ใจแฟนเกมมาก ถึงจะเป็นไซเบอร์ บางคนเรียกไซเบอร์บัค ไซเบอร์บัค <laughs> frame rate ร่วงกระจุยกระจาย ผมเตรียมใจไว้แล้วนะครับว่า เวอร์ชัน พี เอส สี่ ไม่ใช่ Pro ด้วยนะครับ เวอร์ชัน พี เอส สี่ ธรรมดานะครับ เป็นโปสการ์ดนะครับ ไม่คงคงไม่มีใครเอาไปส่งให้ใครนะครับ เก็บกันคนนะ โปสการ์ดของเมืองไนซิตี้ ด้านหลังอยู่ได้ อีกลายหนึ่งนะ มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ผมซื้อ พี เอส สี่ เพราะว่าผมมีแผนจะซื้อ พี เอส ห้า นะครับ แล้วมันอัปเกรดฟรีด้วย ผมก็เลย ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเอาเวอร์ชัน พี เอส สี่ นี่แหละนะครับ อยากจะซื้อแค่เวอร์ชันเดียว อย่างคอมผมการ์ดจอก็เก่าด้วยครับ เป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ เกรงว่าจะไม่ไหว อ่า นี่ เปิดมา สองแผ่น สองแผ่นนะครับ มี จดหมายต้อนรับ โค้ดอะไรใช่ไหม จดหมายต้อนรับ ไอซิตี้ นี่ นี่ สติกเกอร์นะครับ อุ๊ย สติกเกอร์ อุ๊ย สติกเกอร์คุณภาพมาก คุณผู้ชมมันเป็นแบบ แต่ว่ามันสัมผัสแบบด้านๆนะครับ เจ๋งครับ เอาไปติดกับอะไรดีวะ คงไม่มีใครเอาไปใช้หรอก หน้าปก หน้าหลัง อ๋อ เป็นเวอร์ชั่น เดี๋ยวผมถอดปกให้ดู อ่ะ ปกด้านหน้านะครับ จะเป็น V เวอร์ชันผู้ชาย
Yeah.
ตัวเอกเราชื่อ V นะครับ ส่วนด้านหลัง เป็น V เวอร์ชันผู้หญิง อ่า ส่วนตัวผม เอาเวอร์ชันผู้หญิงขึ้น <laughs> นะครับ เวอร์ชันผู้หญิงขึ้นดีกว่า อืม เป็นไง ปก Cyberpunk สวยขึ้นเยอะ ผมไม่รู้นะครับว่าเวอร์ชั่นหลังจากนี้มันจะมีพวกของพวกแถมมาหรือเปล่านะ แต่ว่า ถึงจะไม่มีผมว่าเกมนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะแก้บั๊กอะไรหมด ก็จะ ผมว่าคุณภาพของค่ายนี้เขาโอเคอยู่แล้ว เขาคงไม่ปล่อยบั๊กคาราคาซังให้เล่นกันแบบนี้นะ อีกไม่นานก็คงมี Day One Patch นะใจเย็นนิดนึงเนาะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะยังมีล็อต Day One ขายอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าใครเห็น ที่ผมแล้วเกิดอยากได้ขึ้นมานะครับ ของเวอร์ชัน พี ซี ก็มีแถมนะ เวอร์ชัน พี ซี เอ่อ ตัวแทนจำหน่ายในไทยคอม ก็ไปลองไปหาซื้อกันได้ครับ เผื่อว่ามันมีล็อตตกค้างโอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้เลยทันที แล้วก็จะอัด ผ่านอุปกรณ์ตัวใหม่ล่าสุดของผมนะครับ อย่าง Elgato นะครับ เอช ดี หกสิบ Plus นะ ลงทุนไปหลักหมื่น เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะ คุณภาพสูงมากๆ ที่เห็นผมหันไปทางนู้นบ่อยๆ ไม่ใช่อะไรครับ จอผม <laughs> จอผมอยู่ทางนี้นะก็ผมอยู่ พอดีจอใหญ่ผมต่อ พี เอส สี่ นะ Capture Card ลิงก์อัดภาพนะ เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมทำเกม พี เอส สี่ ผมใช้เครื่อง พี เอส สี่ อัดโดยตรงและภาพมันก็ ทีนี้เราก็เลยจะพัฒนา ถึงจะไม่มีคนดูแต่ว่าผมก็จะพัฒนา โอเค เราไปเจอกันในเกมนะครับคุณผู้ชมท่านถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจติชมได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปยังไง ขอตัวลาไปก่อน อุ้ยลืมนะครับ ลืมอันนี้ อ่าอันนี้มันก็คือ เป็นเหมือนที่เราเอาไปรีดทับเสื้อครับ รีดแล้วแบบมันจะติดเสื้อแบบนี้ แล้วมันก็เป็น มันเป็นแบบปักนะ มันเป็นพวกเอ่อ faction ในเกมนะครับ พวกกลุ่มในเกมมันทั้งหมดแปดกลุ่ม นะครับ ด้านหลังมีตัวรอของกลุ่มให้ดู โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ปิดคลิปไปแล้วแต่ขอปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืม เอ่อ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ ติชมได้เสมอนะ แล้ว